มันไม่อักเสบเหมือนพวกเม็ดแรกๆที่ขึ้นนะคะ มันยุบเร็วมากเลย น้ำหนักที่ทรายชั่งวันแรกนะคะ 62.8 วันนี้ชั่งเมื่อเช้าคือ 60.8 นะคะ ก็ลงไปทั้งหมด 2 กิโล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้ทรายก็มี challenge ใหม่จะมานำเสนอนะคะ คือการทำ sugar race นะคะ คือการกิน คือการลดน้ำตาลให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะกินแบบน้ำตาลให้ได้แบบน้อยที่สุดนั่นเองนะคะ ก็คือ challenge เนี้ยทรายไปอ่านเจอมาว่าคนที่กินน้ำตาลเยอะอะมันจะส่งผลต่อสุขภาพผิว แล้วก็น้ำหนักตัวด้วย อันนี้คือเรื่องปกติอยู่แล้วที่เรารู้กันว่ากินหวานอ้วนอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่เขาที่ทรายไปเจอมาใหม่คือกินน้ำตาลส่งผลต่อสุขภาพผิวของเรานะคะ จะทำให้แบบแก่ก่อนวัยอันควร แล้วเอฟเฟกต์ที่ทรายไปเจอมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่แบบแก่ก่อนวัยอันควรอย่างเดียวนะคะ ทุกคนมันก็มีหลายอย่างเลย อย่างเช่นทำให้ผิวรอบดวงตาของเราเนี่ยคล้ำแล้วก็บวมนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบเป็นสิวอยู่แล้วเนี่ย มันจะไปกระตุ้นทำให้มีการอักเสบมากขึ้น คือสิวที่เราขึ้นแบบเล็กๆอะไรเงี้ย มันก็อาจจะแบบบวมช้ำอักเสบมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมีอาการแบบ เป็นเอฟเฟกต์เป็นแบบผื่นแดงขึ้นตามหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งทรายเห็นแบบบางคนอะไรเงี้ยก็จะแบบแพ้เป็นผื่นบางทีเราอาจจะไม่รู้สาเหตุว่ามาจากอะไรเราคิดว่าแพ้อย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆส่วนนี้อาจจะเป็นส่วนด้วยที่ทำให้เราผิวเรามีการอักเสบนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวขาดน้ำซึ่งหลายๆคนอยู่แล้วว่าผิวขาดน้ำเนี่ยเราจะรู้ว่ามันจะทำให้เราอะเกิดริ้วรอยนะคะหน้าเราก็จะแบบแก่ลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอผิวมันขาดน้ำมันจะเกิดความหย่อนคล้อยด้วยไม่กระชับผิวบอบบางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือทรายเพิ่งไปอ่านเจอมาแล้วเอฟเฟกต์มันก็เยอะพอสมควรเลยเนาะกับการกินน้ำตาลเยอะ แล้วพักเนี้ยหน้าทรายก็คือแบบมีสิวอักเสบขึ้น แล้วก็มีแบบผื่นขึ้นตามคางกับหน้าผากนะคะ เดี๋ยวทรายจะถ่ายหน้าสดให้ดูเนาะว่าแบบมีริ้วรอย มีสิว มีอะไรตรงไหนบ้างนะคะทรายก็เลยว่าจะมาลองทำ challenge นี้ดูเผื่อผิวหน้าจะดีขึ้นนะคะ ซึ่ง challenge เนี้ยทรายอ่านเจอมาก็คือจะต้องทำอย่างน้อย 14 วันขึ้นไปนะคะ ถ้าได้ถึง 1 เดือนเลยก็จะดีมากเลยนะคะ ก็คือช่วง 7 วันแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นช่วงปรับตัวปรับร่างกายเราอะเนาะ เพราะเรากินอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ตั้งมากมายใช่ไหมคะ 7 วันแรกก็จะเป็นช่วงที่ร่างกายเรากำลังปรับสมดุลในร่างกายเนาะ ก็จะแบบมีเอฟเฟกต์แบบปวดหัวหน้ามืดสิวขึ้นอะไรเงี้ยในช่วง 7 วันแรก แล้วครบ 14 วันก็จะเห็นผลดีขึ้นนะคะทรายก็เลยทำ challenge นี้ทั้งหมด 14 วันเนาะ โดย challenge นี้นะคะก็คือจะเป็นการลดน้ำตาลให้ได้มากที่สุดก็คือใครที่แบบติดน้ำหวานชานมไข่มุกชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยต้องพยายามลดให้ได้มากที่สุดเดี๋ยวสายก็จะมี trick การกินพวกชากาแฟอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่หวานเราควรทำยังไงเราควรเลือกแบบไหนการเลือกของตามซูเปอร์มาร์เก็ตว่าเราควรเลือกยังไงนะคะเดี๋ยวสายก็จะมี trick มาแนะนำกันด้วยเนาะ อันนี้ก็เป็นหน้าสดทรายนะคะก็ตื่นมาก็คืออาบน้ำแล้วก็แค่ทาครีมบำรุงอย่างเดียวนะคะก็คือจะให้เห็นว่าแบบมีสิวที่แบบกำลังอักเสบขึ้นแบบหลายเม็ดเลยนะคะทรายก็เลยแบบอยากลองทำดูไม่รู้ว่าแบบมันจะดีขึ้นจริงไหมนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่า14วันเราจะเป็นยังไง มื้อเช้านะคะมื้อง่ายๆที่เราแบบกินอะไรง่ายๆทรายก็จะทานเป็นแซนด์วิชเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะใส่ไข่ต้มแล้วก็ผักนะคะแล้วก็มีน้ำสลัดที่แบบน้ำตาลน้อยใส่แค่แบบนิดเดียวนะคะแล้วก็จะทานกับน้ำเต้าหู้นะคะสูตรที่แบบไม่ใส่น้ำตาลเลยเนาะ ก็ทาน เวลาเราเลือกของแต่ละอย่างตามในซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยพยายามหยิบมันขึ้นมาดูส่วนผสมข้างหลังนิดนึงนะคะว่าแบบ อันไหนน้ำตาลเยอะน้อยเราต้องเลือกอันที่น้ำตาลน้อยที่สุดนะคะเพราะเราจะงดแบบไม่ทานเลย 100% อ่ะมันคงเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าแบบอย่างขนมปังอย่างเงี้ยก็อาจจะมีมาเล็กๆน้อยๆเนาะแต่เราก็พยายามเลือกให้ได้น้อยที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็น
น้ำเต้าหู้ออร์แกนิกเนาะ แต่ก็จะทานแบบนี้เลยไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ ก็1แก้วกับแซนด์วิชค่ะมื้อเช้านี้ แอบกินยากเหมือนกันนะแต่ก็กินได้นะคะ แซนด์วิชก็จะเป็นไข่ต้มนะคะแล้วก็ผักเราต้องเน้นทานผักเยอะๆนะคะ ผลไม้ก็เลือกทานเป็นผลไม้ที่แบบให้รสหวานน้อยเป็นผลไม้ที่แบบเปรี้ยวฝรั่งแก้วมังกรเบอร์รี่ต่างๆกีวีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็การกินข้าวนะคะทรายก็จะกินอารมณ์เหมือนแบบกินคลีนจะพยายามเลือกอาหารที่มันมีความคลีนมากที่สุดแล้วก็เลือกอาหารที่มัน ปรุงรสหวานน้อยนะคะเช่นพวกพะโล้ พวกไข่ลูกเขยอะไรเงี้ยเรางดไปก่อนเลยช่วงนี้นะคะเพราะกับข้าวพวกนั้นอะมันจะใส่น้ำตาลเยอะเนาะก็เลือกเป็นอะไรที่แบบต้มจืดผักต้มผักสดน้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยพอได้อยู่นะคะแล้วก็ พยายามกินโปรตีนให้ถึงนะคะอย่างมีหลายๆคนแบบคอมเมนต์ในคลิปกินคลีนทรายว่าเฮ้ยกินเยอะมากเลยนู่นนี่นั่นคือทรายต้องบอกก่อนว่าทรายกินข้าวแค่มื้อเดียวคือมื้อเที่ยงนะคะมื้อเช้าทรายก็จะทานเป็นพวกขนมปังนมตอนเย็นทรายทานผลไม้ซึ่งทรายกินมื้อหลักเป็นมื้อเที่ยงมื้อเดียวทรายก็ต้องทานเยอะแล้วทรายก็น้ำหนัก60เนาะจะให้กินเท่าคนแบบ40อะไรเงี้ยก็คงเป็นไปไม่ได้แล้วที่สำคัญทรายออกกำลังกายด้วยนะคะมันต้องใช้แรงอ่ะก็ต้องกินนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นต้มจืดหน่อไม้เป็นหน่อไม้สดนะคะไม่ใช่หน่อไม้ดองเนาะแต่ก็ไม่ได้ทานคนเดียวหมดนะคะ แล้วก็มีผักสดอกไก่นะคะแล้วก็ข้าวไรซ์เบอร์รี่ค่ะเมื่อกี้แซกก็ไปออกกำลังกายมานะคะก็เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะทานเป็นแก้วมังกรนะคะประมาณครึ่งลูกเนาะ นี่ เราก็จะพยายามเลือกผลไม้ที่มัน มีรสหวานน้อยเพราะในผลไม้มันก็มีน้ำตาลอยู่ด้วยนะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะน้ำตาลที่ได้จากผลไม้อ่ะมันเป็นน้ำตาลธรรมชาตินะคะมันก็ดีต่อร่างกายเราเนาะ แล้วก็เครื่องดื่มนะคะเน้นเป็นน้ำเปล่าเป็นหลักเนาะแล้วเดี๋ยว ใครที่ติดชากาแฟเดี๋ยวพรุ่งนี้มีสูตรเด็ดมาแนะนำนะคะเดี๋ยวเจอกัน ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะเช้านี้ทรายก็กำลังมาแบบวิ่งออกกำลังกายตอนเช้านะคะและเดี๋ยววิ่งเสร็จไปดูกันว่าจะทานอะไรนะคะ
ตอนนี้ทรายก็เรียกว่าวิ่งเดินขึ้นมานะคะที่ทรายเดินมาเป็นเขาเนาะก็จะมีความชันเยอะนิดนึงก็จะแบบไม่ได้วิ่งเยอะนะคะเหงื่อออกหนักมากวิ่งตอนเช้าสดชื่นดีเนาะให้ดูวิวข้างหลังนะคะ วิวเมืองราชบุรีนะคะอากาศดีมากเลย สดชื่นออกกำลังกายตอนเช้าจริงๆทรายก็ไม่ค่อยได้วิ่งตอนเช้าเท่าไหร่วันนี้แบบเห็นอากาศดีก็เลยมาลองวิ่งดูนะคะ
เมนูเช้านี้ของทรายก็จะเป็นแซนด์วิชเหมือนเดิมนะคะจะใส่เป็นไข่ดาวนะคะ2ใบเนาะ
ไข่มีความแบบเยอะมาก ไข่เยอะไปหน่อย อร่อย
นี่นะคะสำหรับใครที่ชอบทานกาแฟติดกาแฟมากแล้วคือขาดไม่ได้และกินกาแฟดำไม่ได้นะคะหรือว่าบางทีแบบกาแฟดำเบื่อแล้วอยากกินแบบเป็นนมนมมากนะคะทรายก็มีเมนูนี้นะคะเป็นนมอัลมอนด์ที่แบบไม่หวานนะคะเราก็ดูว่ามันมีน้ำตาลไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็หยิบมันมาดูข้างหลังได้เลยนะคะ น้ำตาลมีไหมไม่มีนะคะ0 กรัมน้ำตาลไม่มีเลย เนาะเราก็จะเอานมเนี่ย ใส่ลงไปนะคะ อย่างนี้เลย โอ้ยหก ใส่นมอัลมอนด์ลงไปแบบนี้เลยนะคะ
แล้วเราก็กาแฟใครมีกาแฟสำเร็จรูปที่เป็นผงๆอ่ะก็เอาไปละลายกับน้ำร้อนก่อนหรือว่าใครชอบกาแฟสดอะไรเงี้ยก็สั่งอะไรทำเองเพราะถ้าไปสั่งตามร้านเขาจะขายมาเป็นช็อตได้นะเอสเปรสโซ่ร้อนอะไรเงี้ยเป็นช็อตมาแล้วเราก็มาเทใส่นะคะเราก็จะได้เป็นลาเต้เย็น <laughs> แต่ว่าคือมันจะไม่หวานนะคะแต่ใครที่แบบไม่ทานที่แบบกาแฟดำก็พอถูไถไปได้เนาะ มีความแบบขมๆแล้วก็หอมอัลมอนด์นิดๆแต่ไม่หวานเลยนะคะใครที่ติดกาแฟก็เอาเมนูนี้ไป adapt ใช้กันได้นะคะเพราะว่าเราจะไม่ทานนมวัวกันเนาะอันนี้เป็นนมอัลมอนด์
เที่ยงวันนี้ของทรายก็จะเป็นข้าวผัดกิมจินะคะ ใช้ข้าวกล้องผัดเนาะใส่กิมจิออร์แกนิกนะคะ แล้วก็ใส่เป็นเนื้ออกไก่นะคะ กับผักสดเนาะ
ร้อน ใส่กิมจิเยอะมากชอบกินกิมจิ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะคะ เช้านี้เนาะทรายก็จะทานเป็นเขาเรียกว่าอะไรสลัดโรลปลาทูนะคะ น้ำจิ้มก็จะเป็นน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดอะที่ไม่ใช่น้ำสลัดที่พวกน้ำสลัดน้ำตาลมันจะเยอะนะคะทรายเลยเลือกเป็นน้ำจิ้มแบบนี้มันก็จะแบบเปรี้ยวๆเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราก็ทานกับน้ำเต้าหู้ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะคะ เดี๋ยวทานกัน อัปเดตเรื่องผิวนิดนึงนะคะ คือเมื่อเช้าทรายที่แบบลองดูมาก็คือไอ้สิวที่มันอักเสบแบบมากๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็ เริ่มยุบลงนะคะ แต่ก็ยังเป็นรอยแบบแดงๆอยู่เนาะไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะการกินด้วยแล้วก็เราก็แต้มสิวช่วยด้วยนะคะมันก็เลยแบบอาจจะมีความแบบทุเลาลง แต่ก็ยังบวมแดงอยู่นะคะเดี๋ยวก็รอดูกันว่าครบแล้วมันจะแบบดีขึ้นผิวจะแข็งแรงขึ้นจริงไหมเนาะทานข้าว วันนี้เรามาอยู่กันนอกสถานที่นะคะ ก็เลยแบบ ต้องหักห้ามใจตัวเอง มากนิดนึง วันนี้เราอยู่ที่ เซ็นทรัลเวสเกตนะคะมาดูหนังเนาะแล้วก็ต้องกินข้าวนอกบ้าน ก็เลือกทานอาหารที่ มีรสหวานน้อยแล้วกันเนาะวันนี้ก็สั่งเป็น <laughs> กะเพราไข่ต้มไปนะคะ แล้วก็ทานเป็นน้ำเปล่านะคะ
กะเพรานะคะ แล้วก็ไข่ต้ม
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่5แล้วนะคะ ก็อัปเดตเรื่องผิวก็คือมีแบบสิวยังอยู่นะคะ แต่ก็คือยุบลงเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้อักเสบเพิ่มขึ้นแล้วเนาะแล้วก็ยังไม่มีเม็ดใหม่เกิดขึ้นมานะคะ ก็ รู้สึกว่าแบบก็ดีขึ้นนะหรือคิดไปเองหรือเปล่า <laughs> แล้วก็มีการแต้มยาช่วยด้วยเนาะมันก็ต้องยุบอยู่แล้วแหละแต่ว่ารู้สึกว่ามันแบบ ความแดงมันลดลงเร็วขึ้น แล้วก็ไม่มีสิวอักเสบเม็ดใหม่เกิดขึ้นนะคะ ก็เนาะแล้วเมื่อคืนนี้ที่เมื่อวานนี้ที่ออกไปข้างนอกมาเมื่อคืนทรายก็แบบ ตอนเย็นก็กินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือไม่ได้ใส่น้ำตาลเพิ่มเลยนะคะ ใส่แค่แบบพริกป่นอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามคุมให้ได้มากที่สุดเนาะเดี๋ยวเช้านี้ก็จะทานเป็น ซับเวย์นะคะ เป็นไก่แล้วก็ขนมปังเราก็เลือกเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะแล้วก็ใส่ซอสน้อยๆพอเนาะมาทานกัน
หวาน นี่นะคะขนมปังก็คือจะเป็นโฮลวีตเนาะแล้วใส่ก็ใส่เลือกเป็นไก่บาร์บีคิวมานะคะ
วันนี้ก็วันที่ 6 แล้วนะคะทรายก็เช้านี้ก็จะทานเป็นสลัดเนาะกับขนมปังโฮลวีตแล้วจะมาทำเมนูที่แบบโกโก้ไม่ใส่น้ำตาลให้ดูกันนะคะ ก็เป็นผงโกโก้เพียวที่ไม่ผสมเลยนะคะ แล้วก็น้ำร้อน อุ้ยร้อนละลายนะคะ แล้วเราก็จะทานกับนมอัลมอนด์ที่ไม่หวานเลยเหมือนเดิมนะคะ ใครที่แบบชอบทานโกโก้แล้วแบบ
ทานขมได้อะอันเนี้ยดี มันก็จะเป็นแบบโกโก้ที่แบบไม่หวานเลยแล้วก็แบบขมๆเข้มๆนะคะ แล้วก็ละลายผงให้มันแบบไอ้นี่ แล้วก็ทำเหมือนลาเต้เลยทุกคน ใส่นมใส่โกโก้ แบบขมมากไม่ได้จริงๆก็น้ำผึ้งสักแบบ1ช้อนชาพอนะคะ นิดๆพอแค่แบบไม่ให้มันขมมากพอเนาะ แต่ใส่จะไม่ใส่เลยเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ นี่แล้วเราก็คนนะคะ เราก็จะได้โกโก้เข้มๆนะคะ ที่จะมีกลิ่นนมอัลมอนด์อยู่ด้วยเนาะ จะแบบนัวๆแต่ว่าขมแน่นอน
อัปเดตหน้าวันที่ 8 นะคะ ก็ นี่เนาะ3เม็ดนี้ยังเรียงกันอยู่ แต่คือมันไม่ได้บวมแล้วนะทุกคน มันก็ยุบเรียบไปแล้วแหละ แต่มันยังเป็นรอยอยู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันยังทิ้งรอยไว้ อันนี้เมื่อวานจะแอบไปแกะมันนะคะ แต่คือหัวมันหลุดไปแล้วนะ มันก็คือเป็นแค่รอยเฉยๆ มันก็เลยเห็นชัดมากขึ้น ส่วนพวกผื่นเม็ดเล็กๆที่แบบ อยู่ตามคาง ไม่ใช่ผื่นบางทีมันเหมือนเป็นสิวอุดตันด้วยที่ใส่แบบแต่งหน้าเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะ มันก็ เหมือนกับไม่บวมนะทุกคน คือเวลาลูบไปอ่ะ วันแรกที่ใส่ทำอ่ะ มันจะเป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆทุกคนลูบไปมันจะรู้สึกเลย แต่อันเนี้ยลูบไปแล้วมันน้อยลงอ่ะทุกคน แล้วมันก็ไม่ค่อยแดงแล้วนะคะ สีมันจะแบบไม่แดงเหมือนวันแรกๆที่เป็นเห็นเป็นผื่นๆเลย แต่พวกรอยสิวเนี่ยน่าจะต้องหลังจากหายแล้วน่าจะต้องใช้เวลารักษาต่อเนาะ เพราะรอยสิวทุกคนก็รู้ว่าแบบ มันหายากจากอันเนี้ย ทรายก็รักษามานานแล้ว คือมันไม่ได้เป็นสิวนะ เป็นรอยสิวที่แบบ เป็นแล้วหายไปแล้วนะคะ เนี่ย อันเนี้ยก็เหมือนกันกว่าจะหาย โอเคค่ะ โดยรวม 8 วันก็ประมาณนี้ อ๋อ แล้วก็ผิวตัวนะคะ ทรายรู้สึกว่าแบบเวลาลูบอะมันมีความลื่นขึ้นทุกคน มันไม่ใช่ว่าขาวขึ้นหรืออะไรขึ้นนะ แต่รู้สึกว่า มันลื่นอะ คือลูบแล้วมันมีความแบบปรื๊ดไปเลยอะทุกคน ก็ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า แต่รู้สึกได้นะคะ ก็ 8 วันแล้ว เหลืออีก 6 วัน เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ อัปเดตวันที่10นะคะ ก็ ยืนพื้นเนาะไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับหน้า แต่ก็คือสิวก็มีแบบยุบลงไปแหละ ตรงเนี้ยคือยุบหมดแล้ว แค่เป็นรอยทิ้งไว้นะคะ น้องหมาเห่า แค่เป็นรอยทิ้งไว้เนาะแต่มี เม็ดนี้เพิ่งขึ้นมา น่าจะเป็นเพราะทรายนอนดึกวันนั้นนอนแบบเที่ยงคืนครึ่งนะคะ สิวก็เลยแบบ ขึ้นมาเม็ดนึงแต่ไม่น่าเกี่ยวกับน้ำตาลเพราะเราไม่ได้กินเลยอะ แล้วก็อัปเดตน้ำหนักด้วยนะคะ ก็ลงไปประมาณโลครึ่ง คือทรายต้องบอกก่อนว่าทรายไม่ได้คุมอาหารอย่างอื่นเลยนะคะ แค่ไม่กิน ขนมหวานกับน้ำหวานอย่างเดียวเนาะ พวกของคาวทรายก็คือทานปกติ ถามว่าคลีนไหมก็ไม่ได้คลีนจ๋าขนาดนั้นนะคะ แต่แค่ทานเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ แล้วทรายก็ออกกำลังกายเยอะด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ
ต้มนะคะแล้วก็ ข้าวของเซเว่น
อันนี้ก็เป็นวันที่14แล้วนะคะ วันนี้ก็มาแบบหน้าสดเลยมาอยากให้เห็นกันแบบไปเลยว่าแบบมันเป็นยังไงนะคะ อย่างแรกที่ทรายรู้สึกได้เลยคือ อย่าเพิ่งถึงความรู้สึกเอาผลลัพธ์วันนี้ก่อนว่าเป็นยังไงนะคะ ก็คือ สิวที่ขึ้นใหม่อันนี้ก็คือยุบไปแล้วเหลือแต่รอยแดงๆนะคะ พวกผดต่างๆที่อยู่ตามหน้าผากก็คือไม่มีแล้ว มีตรงนี้ที่เคยขึ้นให้ดูตอนแรก3เม็ดเรียงกันเลย คือตรงเนี้ยไม่มีความแบบเป็นสิวแล้วอะเหลือแค่เป็นรอยเฉยๆนะคะ สิวเวลาขึ้นเป็นเม็ดใหญ่ๆหลายๆคนก็รู้ว่าจะเป็นรอยเนาะ อันนี้คือรอยเก่า แต่สิวเม็ดตอนแรกที่ให้ดูที่ขึ้นเม็ดใหญ่ๆตรงนี้กับตรงนี้ก็คือ ยุบหมดแล้ว แล้วก็ ยังเป็นรอยแดงๆอยู่นะคะ ผดต่างๆตามคางตามหน้าผากก็คือไม่มีเนาะ แล้วก็ รู้สึกว่าความคล้ำใต้ตาก็น้อยกว่าปกตินะคะ แล้วก็แบบหน้าดูแบบแก้มอมชมพูหรือเปล่าคิดไปเองหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าแบบมีความแบบ รู้สึกว่าหน้าสดแล้วกล้าออกไปข้างนอกมากขึ้น เดี๋ยวทรายก็ให้ดูหน้าสดวันนี้ก่อนเนาะว่าเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวทรายจะมาสรุปให้ฟังทั้งหมดนะคะ ว่าทรายรู้สึกยังไงบ้างกับ14วันที่ผ่านมานะคะ ค่ะก็แอบไปเสริมสวยมานิดนึงนะคะเดี๋ยวทรายก็จะมาสรุปให้ฟังเนาะว่า14วันที่ผ่านมาทรายแบบรู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างนะคะก็14วันที่ผ่านมาทรายก็ต้องบอกก่อนว่าทรายก็ไปศึกษาข้อมูลมาแบบ แต่ก็ไม่ได้ลึกมากนะก็คือเห็นใน Twitter คนทำกันแล้วรู้สึกสุขภาพผิวเขาดีขึ้นแล้วบวกกับช่วงนั้นทรายรู้สึกว่าผิวหน้าทรายแบบไม่ค่อยโอเคแต่งหน้าไม่ติดสิวขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองทำดูนะคะแล้วคือปกติทรายก็ไม่ค่อยได้ทานของหวานเยอะอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยทรายก็เลยแบบทำดูอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆไม่ยากมากนะคะ ก็ ทรายรู้สึกว่า สิวมันยุบเร็วขึ้นนะคะ ทั้งสิวที่ขึ้นก่อนที่ทรายจะทำแล้วก็ คือสิวที่ขึ้นก่อนที่ทรายจะทำเนี่ยช่วงแรกก็รู้สึกว่ามัน กำลังปรับตัวเนาะร่างกายอาทิตย์แรกมันก็อาจจะยังไม่ได้ยุบเร็วขนาดนั้นแต่สิวเม็ดที่2ที่ขึ้นที่ทรายบอกทรายนอนดึกนะคะแล้วมันมาขึ้นในช่วงอาทิตย์ที่2รู้สึกจะเป็นวันที่8วันที่9อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าทรายไม่แน่ใจ ใช้เวลาแค่แบบ2วันอะมันก็ยุบมันแบบมันไม่อักเสบเหมือนพวกเม็ดแรกๆที่ขึ้นนะคะมันแบบมันยุบเร็วมากเลยรู้สึกว่าแบบคือไม่ใช่ว่าไม่มีสิวใหม่ขึ้นเลยนะคะมีสิวใหม่ขึ้นนะคะแต่ว่าคือมันเป็นปกติที่สิวจะขึ้นแบบฮอร์โมนนู่นนี่นั่นแต่รู้สึกว่ามันแบบยุบเร็วมากมันไม่อักเสบนานเหมือนพวกเม็ดก่อนๆที่ทรายจะทำอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกที่รู้สึกได้ชัดเจนเลยคือว่าสิวยุบลงเร็วมากนะคะ แล้วก็พวกผื่นแดงเม็ดเล็กๆตามหน้าผากที่ทรายให้ดูตอนหน้าสดก็รู้สึกว่ามันหายไปนะคะไม่มีแบบเม็ดเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพวกสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยถามว่ามีไหมก็ยังมีอยู่นะคะเพราะทรายแต่งหน้าทุกวันนะเนาะอาจจะล้างไม่สะอาดบ้างอะไรบ้างก็จะมีสิวขึ้นมาบ้างแต่มันจะไม่แดงแล้วก็ไม่อักเสบนานนะคะรู้สึกว่ายุบเร็วมากแล้วก็รู้สึกว่าผิวตัวทรายนะคะมัน มีความแบบลื่นอะทุกคนเวลาลูบไปอะเข้าใจความว่าลื่นใช่ไหมอารมณ์เหมือนแบบเพิ่งไปขัดผิวมาใหม่ๆเพิ่งอาบน้ำมาเสร็จๆมันจะมีความแบบชุ่มชื้นแล้วก็แบบลื่นๆนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าแบบขาวขึ้นอะไรขึ้นไม่เกี่ยวนะคะแต่แค่มีความรู้สึกว่าเวลาลูบแล้วมัน ลื่นเนียนขึ้นมีความรู้สึกประมาณนี้นะคะมันมีความรู้สึกทางกายอะบอกไม่ถูกมันอาจจะไม่เห็นภาพนะคะแต่เวลาลูบเนี่ยมันจะแบบ เหมือนคนแบบบำรุงผิวมาเยอะอะแบบเพิ่งไปเข้าสปามาอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบลื่นๆนะคะ แล้วก็เรื่องน้ำหนักที่ทรายชั่งวันแรกนะคะ 62.8 วันนี้ชั่งเมื่อเช้าคือ 60.8 นะคะก็ลงไปทั้งหมด2กิโลแต่ทรายต้องบอกก่อนว่าทรายอะไม่ได้คุมอาหารอย่างอื่นเลยที่เป็นของคาวนะคะคือช่วงเช้าทรายก็จะมื้อเช้าทรายก็จะทานเป็นแบบกาแฟโกโก้นมน้ำเต้าหู้ที่ไม่ใส่น้ำตาลเลยกับพวกแซนด์วิชสลัดอะไรอย่างเงี้ยอีกนิดหน่อยในมื้อเช้าส่วนมื้อเที่ยงเนี่ยทรายจัดเต็มมาก กินข้าวแล้วก็เลือกกับข้าวที่แบบเอามาจากบ้านเป็นกับข้าวที่แบบพยายามแบบลดหวานน้อยที่สุดพวกพะโล้พวกไข่ลูกเขยอะไรเงี้ยทรายก็จะ เลี่ยงไปเลยนะคะจะทานเป็นพวกต้มจืดอะไรเผ็ดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่จะทานกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ตลอดเลยนะเพราะปกติทรายก็จะทานอย่างนี้อยู่แล้วนะคะส่วนมื้อเย็น ส่วนมากจะไม่ค่อยได้ทานแต่จะทานเป็นพวกของแบบจุกจิกอะ ไก่ย่างหมูย่างลูกชิ้นว่างอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยนะคะเพื่อแบบรองท้องแต่ก็คือไม่ได้ทานมื้อหนักอะไรนะคะก็น้ำหนักก็ลงไปทั้งหมดประมาณ2กิโล จากการที่เราไม่ทานน้ำตาลอย่าเรียกว่าไม่ทานดิไซจริงๆไซก็มีแอบชิมขนมที่ไซทำในร้านนะคะแบบคำสองคำเพื่อให้รู้รสชาติว่ามันโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีกินบ้างแต่แค่เรียกว่าชิมอ่ะไม่ได้กินแบบจริงจังเหมือนทุกทีน้ำหวานก็คือไม่มีเลยอย่างที่ไซให้ดูไปก็คือไซก็จะทานเป็นนมอัลมอนด์ที่ไม่ใส่น้ำตาลเลยผสมกับพวกโกโก้กาแฟอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไซรู้สึกว่าถ้าเราทำได้14วันแล้วเนี่ยไซรู้สึกว่าตอนนี้ไซก็รู้สึกว่าไซไม่อยากนะคะยิ่งถ้าใครทำได้แบบเป็นเดือนอะมันจะทำให้เราแบบเลิกติดน้ำตาลไปเลยนะทุกคนแต่ถามว่า ต่อจากนี้ไปไซจะกินไหมก็คงต้องมีให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะคะก็คงมีกินบ้างแหละแต่อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากน้อยลงเรารู้สึกว่า การกินบางทีมันก็มีผลเสียต่อร่างกายเราในระยะยาวเช่นพวกริ้วรอยพวกอะไรเงี้ยเพราะมันทำให้ผิวเราแห้งใช่ไหม นี่ไซก็รู้สึกว่าไซแบบเนี่ยเมื่อกี้ไซก็แอบไปแต่งหน้ามาก็รู้สึกว่าแต่งหน้าแบบติดขึ้นง่ายขึ้นด้วยความที่มันไม่มีผดเม็ดเล็กๆอะมันจะทำให้เราแบบ ผิวดูเรียบเนียนนะคะอันนี้ก็ไปแต่งหน้ามาแล้วเนาะก็แบบ ดูแบบมีความแบบ dewy อ่ะมีความฉ่ำขึ้นนะคะมีความแบบผิวดูแบบอุ้มน้ำได้ดีขึ้นเนาะก็ ถ้าไม่นับเรื่อง น้ำหนักที่ลดไป <laughs> มันเป็นผลพลอยได้ไงจริงๆเราต้องการแค่ผิวเนาะแต่รู้สึกว่าได้เรื่องน้ำหนักมาด้วยไซก็รู้สึกว่า มันโอเคมากๆเลยกับการทำอย่างนี้ถ้าใครที่รู้สึกว่าแบบ การคุมอาหารหนักๆมันอาจจะยากไป นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราจริงๆมันเป็นวิธีที่ดีสำหรับการลดน้ำหนักเลยเพราะน้ำตาลมันส่งผลเสียกับร่างกายเราเยอะเลยแหละเท่าที่ทรายอ่านมาเนาะเรื่องจะบอกว่าเรื่องน้ำหนักเป็นเรื่องหลักแต่เรื่องผิวเป็นเรื่องรองหรือเปล่า <laughs> แต่ challenge นี้ที่ทรายตั้งใจจะทำคือทรายตั้งใจเรื่องผิวโดยเฉพาะนะคะงั้นทรายจะถือว่าน้ำหนักที่ลดไป2โลเป็นผลพลอยได้ละกันเนาะ ก็ถ้าใครที่คิดว่าแบบอยากจะแบบดีท็อกร่างกายตัวเองอยากจะแบบ ล้างสารพิษล้างพวกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเสียงฟุตดัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็สัก14วันแสดงว่าก็กำลังดีเพราะถ้าว่ารู้สึกว่าแค่7วันนะแสอ่านมาเขาบอกว่าบางทีร่างกายมันกำลังช่วงปรับสมดุลนะมันจะยังไม่เห็นผลชัดเจนมากพอนะคะสัก14วันกำลังดีท็อกของเสียในร่างกายกำลังดีเนาะแต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าอยากแบบ เลิกได้จริงๆเลยทำไปเลยนะคะเดือนหนึ่งจะแบบดีมากๆเลยนี่ทรายก็ทำไปทั้งหมด14วันเนาะก็เป็นอีก challenge นึงที่ทรายรู้สึกว่ามันก็ดีต่อสุขภาพร่างกายเรานะคะใครที่ทำแล้วเห็นผลเป็นยังไงก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะว่ารู้สึกยังไงบ้างมีเวียนหัวไหมมีอะไรไหมทรายเป็นนะรู้สึกเพลียช่วง3วันแรก พูดถึงเรื่องออกกำลังกายทรายลืมพูดไปทรายออกกำลังกายตลอดนะคะในระยะเวลา14วันที่ทำมาเพราะทรายก็ทำอีกคลิปหนึ่ง challenge อยู่ทำคลิป sit up นะคะก็คือออกกำลังกายทุกวันเลย วันละแบบ ครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เนาะสรุปคลิปนี้ประมาณนี้นะคะใครอยากให้ทรายทำ challenge อะไรที่แบบรู้สึกว่ามันแบบ อยากดูอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอยากท้าทายก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะถ้าทรายทำได้ทรายก็จะทำให้ดูเนาะว่าเป็นยังไงนะคะก็ถ้าใคร ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของทรายด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนาะเวลามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย